ท้องทุ่งนาเขียวขจีหลังฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนครับผม ตกทั้งปลาหญ้าปลาเข่าปลาหยังก็งามดี นะครับผมเอาไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ นะครับเบิ่งปลา เข่าถือกน้ำปลามันถือกน้ำกำลังงามครับ อันนี้ออกนอกบ้านมาน้อยเดียวครับ ออกนอกบ้านมาน้อยเดียวผมกำลังจะไปทำงานครับ ป่ากล้วยป่าอ้อย <coughs> หลังว่าฝนตกมาใน เป็นอาทิตย์ก็มาได้ครับผมฝนตกครับ แต่ฝนฟ้าก็ดี ฝนฟ้าดีหลายนะครับแต่ว่าช่วง อีกเดือนหน้าจักสิดีบ่ดีไงบ่รู้กันนะครับฝนบัดนี้ นะครับ จะถึงทางเลี้ยว ถึงทางเลี้ยวแล้ว ไปงานต่อครับผม เด็กหน่อยนักเรียนก็ยืนท่ารถ บ่ได้ถ่ายเบิ่งหลายมื้อเนาะ หลังฝนตกก็สิประมาณนี้นะครับหลังฝนตก เขาเจ้าก็ปลูกมัน ไร่นี่ก็ปลูกมันแล้วนะครับ คนปลูกมันนะครับ ปลูกมันคนปลูกมันหลาย หลังจากเขาเจ้าเก็บกู้แล้วเนาะ โอเค <laughs> มีการยกมือให้ <laughs> นะครับ กำลังปลูกมันแต่สวยมากแบบว่าแดดร้อนนะเขาเจ้าก็เลยปลูกแต่ยามมื้อเช้าก่อน นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิต บ้านนา อัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนึงครับผม อาจเสียงอาจจะวื้อๆมาๆจังหน่อยนะครับแล้วผมขับรถ ถ่ายคลิปนะครับผม แต่ว่า เติมนึงอยู่กับมาได้เดี๋ยวไปข้างหน้าก็จะไปเบิ่งอัปเดตเบิ่งน้ำว่า น้ำห้วยนะมันจะลงห้วยมาหลายปานใดเนาะครับผม น้ำห้วยนะมันสิ อัปเดตเบิ่งว่ามันสิหลายปานใด เมื่อนั้นก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับว่าก็ยังบ่ทันได้แห้งปานใด แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกแห้งเติบนะครับเมื่อคืนกับเมื่อวานเนาะ แต่เบิ่งน้ำมันสิหลายปานใดเนาะครับผม เดี๋ยวไปชมน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่ก็เฮียนปลายหน้านะครับ หลังงามเลย นะครับก็ไปเบิ่งน้ำกันว่ามันจะเป็นจังไดนะครับผมใกล้ฮอดแล้ว โอ้วิวสวยงามนะครับผมโอ้ สวรรค์ครับสวรรค์ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูไปให้งัว ข้าวก็ได้น้ำก็งามเลยครับบัดนี้ ข้าวได้น้ำงามเลยนะครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เออ นะครับ อีกงาม ปลาเขา น้ำเนาะครับ ว่ามัน น้ำก็บ่ทันได้แห้งเท่าใดครับ ก็คือเก่าอยู่ แต่ว่าก็ นี่นะครับ ได้ซูมเบิ่งเนาะ น้ำก็บ่ทันถือว่าแห้งปานใด น้ำก็ยังบ่ทันได้ถือว่าแห้ง แต่ว่าก็พอ โอ้ ครับ น้ำก็บ่ทันได้ถือว่าแห้งเนาะครับ แต่ว่ามันแห้งทางบ้านผมนี่ที่มื้อคืนฝน เลาะขอนที่แก้งแห้งคักเลยครับผม ตกแห้งคัก อ่ะ ก็จะขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับผม